สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคลิปนี้เดี๋ยวเราไปกันกับเป็นการเปิดเรียกว่าเปิดกล่องในเรือธงแต่ตอนอื่นตอนนี้เรือธงมันอยู่ตรงไหนฟะเนี่ยเรื่องของเรื่องคือเวลาคุณเข้ามาในเรือธงแล้วมันจะเห็นกล่อง3กล่องนี้อยู่ใช่ไหมล่ะคุณทีนี้ไอ้กล่อง3กล่องเนี้ยนะก็คุณต้องมาคุยตรงล่ารางวัลตรงนี้เนาะมันจะมีประกาศเขียนข้อมูลรายละเอียดของเป้าหมายล่าค่าหัวไว้ก็จะมีน่าจะ3คนนะคุณมีฮักขากรรไกรแยกด้วยอ่ะอันนี้ฮีดิมบิเนาะคุณก็จะนักพยากรณ์แห่งซูเมรุเพศหญิงไม่ทราบอายุแน่ชัดคืออันเนี้ย โดนหลอกเอาโมราไปตั้ง18ล้านคนเขียนประกาศอ่ะคือเขียนมาบอกว่าโดนหลอกไปเนาะบอกว่าถ้าใส่สร้อยคอที่เธอบูชามาจากเทพแห่งความรักเอามาจะทำให้สาวๆตกหลุมรักทีนี้พอคุยไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันจะมีบางตัวที่บางเป้าหมายเนี่ยมันจะอย่างไครากิเนาะก็จะเป็นชาวอินาซึมะสวมชุดไครากิค่าหัวคือหมายเหตุค่าหัวคือโจมตีพ่อค้าแม่ค้าเร่ที่ผ่านไปมาแบบไม่เลือกหน้ามีคนเสียชีวิตไปแล้วหลายรายคือมีคนบอกว่าเป้าหมายเนี่ยอยู่แถวทางเดินอันว่างเปล่าตรงเนี้ยคือจุดที่เขา remark ให้คุณไปหาเนาะคุณก็จะมีตรงทางเดินอันว่างเปล่าอันนึงแล้วก็มีใครนะผู้ลักลอบขนของเถื่อนเนี่ยหรอ มีค่ายที่ชายหาดทางเหนือของเมืองนะคะแก๊งนี้มีฐานชั่วคราวอยู่มันคือ ลักลอบค้าของเถื่อนนะแล้วก็มีอีกคนนึงมีฮักขากรรไกรแยกไม่รู้ว่าเจ้าเรือแอตลาส เจ้าเรืออะไรล่ะเจ้าของเรือแอตลาสคนนี้ก็จะมี3จุดตามที่คุณเขาบอกเนาะก็จะเป็น ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็มีค่ายตรงนี้นะคะแล้วก็มีแถวแถวนี้จะมีวิ่งวิ่งมาแล้วจะมีคนคุยกันอยู่เนาะคุณไปที่ตรงนี้ก่อนละกันนะคะมา warp ที่ warp นี้ก็ได้เนาะทะเลสาบอัมพันครามเนี่ยคุณ warp มาเสร็จแล้วหันซ้ายแบบหันไปข้างหลังเลยคุณวิ่งฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะบินไปเนาะไปฮะอุ้ย อันนั้นยังไม่ได้เปิดอีกเหรอ อุ้ยตรงนั้นมีอ๋อมันเป็นสะพาน <laughs> เป็นสะพานจริงๆด้วยอุ้ยแป๊บนึงได้ไหมคุณ <laughs> อันนั้นอ่ะอันนั้นขอโมล่าหน่อยโอ้โหหันไปเห็นพอดี เมื่อไหร่คลิปเนี่ย <laughs> เรียบร้อยฮะมันได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์สำรวจ map ด้วยไงไม่ใช่อะไรคุณโอเคมาตรงนี้นะคะไปกันต่อเลยคุณเขาจะอยู่นี่เลยคุณเราน่าจะเจอคุณเขาแล้วในบางคลิปนะคะแต่เราจะแบบวิ่งวิ่งออกอะไรประมาณนี้เนาะก็จะมี cutscene ขึ้นมา การต่อสู้ที่ไร้ประโยชน์มีแต่จะทำให้เสียเลือดเสียเนื้อทิ้งโมล่าไว้ซะซามูไรโมโหเปโก้นี่แบบช่วยฉันด้วยทักเกเต เฮ้ยเราต้องไปช่วยเขานะนักเดินทาง เอาขู่กรรโชกเอาทรัพย์ แล้วเราไปทำอะไรได้อะ วิ่งตามไป <laughs> ทำอะไรได้สอดรู้สอดเห็นสิคุณ <laughs> เฮ้ยพี่เบิ้มทำลายอายุเดี๋ยวนี้เลยนะโมราไม่สิไม่ใช่เจ้าคนที่ทำให้มูราสกิต้องตายมันตายซะเถอะมูราสกิคือใครอะวะนักเดินทางระวัง ได้ดีเราเตรียมทีมมาให้พร้อมมูราสกิคือมูราสกิเอาโมรามาไม่ให้เฟย พูดอะไรอะวกไปวนมาแบบนี้ไม่เห็นรู้เรื่องเลยว่าเขาพูดอะไรอยู่เนี่ยตีก่อน
4
ซามูไรที่โมโห
真実はまるで
มีน้ำอยู่เราได้เติมน้ำตลอดมูราสกิมูราสกิ ตกลงมาหามูราสกิทำไมโอ้ขอบคุณทั้งสองคนที่ช่วยชีวิตฉันไว้นะฉันคือเปโก้เป็นพ่อค้าเร่ในอนาคตถ้าทั้งสองมีโอกาสอุดหนุนธุรกิจของฉันแล้วก็ฉันจะให้ส่วนลดที่คุ้มค่าที่สุดแก่พวกคุณวันนี้นี่แย่จริงๆที่ต้องมาเจอกับบุคคลในตำนานแบบนี้ บุคคลในตำนานเหรอคนนั้นมีชื่อเสียงมากเลยเหรอคุณ ไม่น่า ชื่อเรื่องชื่อเสียน่ะพอมีอยู่หรอกฉันได้ยินมาจากเพื่อนร่วมวงการคนอื่นๆนั่นแหละตอนนั้นน่ะพวกเขาก็กลัวแทบตายเหมือนกันบอกว่าจะไม่ใช้เส้นทางนี้อีกต่อไปแล้วส่วนฉันน่ะไม่เชื่อเรื่องลี้ลับโอ้คุณกล้ามากนะ ก็ในฐานะพ่อค้าเร่อย่างพวกเรามีอะไรบ้างที่ไม่เคยเจอล่ะแถมในบางครั้งเวลาพวกเรามานั่งรวมตัวกันเล่าเรื่องราวฮะ จะรวมอ๋อคือรวมตัวกันเล่าเรื่องราวของตัวเองก็มักจะพูดเกินจริงไปบ้างเป็นธรรมดาแหละฉันน่ะพูดนอกเรื่องไปหน่อยนะเขาน่ะชื่อกอนปาจี้ได้ยินมาว่าไปก่อเรื่องอะไรไว้ในอินาซึมะเลยหนีมาอยู่แถบนี้อ๋อแล้วก็พาคนรักของเขามาด้วยนะอ๋อมุราสกิเหรอ จริงด้วยคนประหลาดเมื่อกี้ตอนที่มีเรื่องกับนักเดินทางผู้ชื่อนี้เหมือนกันแถมยังทำท่าแปลกๆอ่ะ คนที่แต่ก่อนไม่เคยเดินในทางที่ถูกต้องต่อให้มาอยู่ที่ใหม่การล้างมือในอ่างทองคำก็ไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มีอาชีพสุจริตสุดท้ายก็มีแต่กลับไปทำผิดซ้ำสองอ่ะ ถ้าเขาคนเดียวการใช้ชีวิตแบบนั้นคงไม่เป็นไรแต่การเอาชีวิตไปเสี่ยงกับเรื่องอันตรายใครจะรู้ล่ะว่าไปล่วงเกินใครบ้างได้ยินมาว่าคนรักของเขาเสียชีวิตเพราะเรื่องนี้ยังไงซะตั้งแต่นั้นมาเขาก็เสียสติไปเลย โหแต่เจ้าเบิ้มที่ปล้นโมล่าก็น่ารังเกียจอยู่เนาะแต่ถ้าคิดว่าเขาต้องมาเป็นแบบนี้เราก็รู้สึกสงสารนิดๆเพราะงั้นไปม่อนอย่าทำอะไรเพื่อโมราเด็ดขาดเดี๋ยวประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนี้ดักเตอร์ถัง <laughs> เอาล่ะฉันจะไม่รบกวนเวลาของทั้งสองคนแล้วนะของขวัญขอบคุณชิ้นนี้รับไว้ด้วยนะ มันคือ หลักฐานนำจับโกร่งดาบอาบโคลน เราได้นี้มา2อัน ทีนี้เราก็กลับมาที่เรือธงก่อนเนาะแล้วก็น่าจะต้องคุยกับหมอนี่ไหมพนักงานเรือธงก็เลยส่งหลักฐานการนำกำจัดค่าหัวนะก็คือส่งทีละหนึ่งละกันคุณส่งกรงดาบไปก่อน1อันดีมากรางวัลเป็นของคุณแล้ว ก็ได้เปิดกล่องเล็กสุด <laughs> นั่นแหละคุณมีแต่เงินเหรอมีแต่โมละอ๋อมีไปโมเจมด้วยเนาะคุณทีนี้ล่ารางวัลอันที่2เนาะ ไคลากิไปเรียบร้อยแล้วผู้ลักลอบขนของเถื่อนนี่ปะ ค่ายที่ชายหาดทางตอนเหนือของเมือง ค่ายที่ชายหาดทางตอนเหนือของเมือง แล้วก็มีฮะขากรรไกรแยกยังเหมือนเดิมโอเค ต้องมี3คนน่ะแต่เราไม่รู้ว่าอีกคนนึงคือใครอ่ะเอาแล้วเกี่ยวกับเป้าหมายตอนนี้ ฮิดิมบินักพยากรณ์แห่งซูเมรุอ๋อฮิดิมบิอยู่ท่าเรือทางใต้เหรอฮิดิมบิไคลากิจะอยู่ทางเดินอันว่างเปล่าแล้วก็ค่ายที่ชายหาดทางเหนือของเมืองโอ้โห ค่ายนี้หรือเปล่า ค่ายเนี้ย <laughs> หรือเปล่าที่เราไม่กล้าเข้ามาเพราะว่ามันมีเสียงพูดเนี่ยหรือเปล่าอย่าลืมเตรียมพิมพ์มาให้พร้อมนะคะ นี่ปะ ฮ่าเจ้าพวกนักเลงนี่หัดมาขวางทางคนอื่นเป็นด้วยเหรอถ้าทำให้ของที่นายท่านเผาเผาบ้ารออะไรผ้าอะไรไร้สาระรอให้ฉันแค่แข็งพวกแกทั้งหมดก่อนแล้วค่อยชิงมาอุ้ยดูดินักเดินทางตรงนั้นมันตีกัน ใช่ไหมไปมอนตรงเนี้ยเฮ้ยเจ้าหนุ่มผลบอลผลเลยนะผมบอลทางนั้นน่ะมาพอดีเลยนักเลงเนี่ยอยากมีเรื่องอ่ะมาช่วยกันหน่อยดีจบเรื่องแล้วเดี๋ยวฉันแบ่งส่วนให้อะไรเนี่ยสู้ไม่ได้ก็คิดจะลากพวกไปด้วยงั้นเหรอเอาล่ะถ้านายทำได้ฉันก็ทำได้ฟังนะพี่ชายช่วยฉันจัดการในเจ้าหมอนี่หน่อยมันห้าวเหลือเกินรอโมล่ามาถึงฉันจะแบ่งให้ครึ่งนึง เอ๊ะเราผ่านทางมาเท่านั้นน่ะ ไม่เป็นไรกองโจรล่าสมบัติทางนั้นเดี๋ยวเราจัดการทีเดียวใช่พวกเราเป็นนักผจญภัยที่มีความยุติธรรมไม่มีทางเป็นมือปืนรับจ้างให้พวกคนชั่วถ้าทำเรื่องไม่ดีเราไม่ยอม โอ้โหมาเลยเข้ามากันทั้งคู่นั่นแหละ นี่แน่ ขอน้ำก่อนแป๊บนึงโอ้น้ำไม่พอ เอาน้ำมาเพิ่มฮะ เสร็จแล้วก็คุณเนเฟอร์ลากเก้าอี้มาค่ะ <laughs> ยาฮู หมดแล้ว คายนี้ป้าไปมอนฮิฮิเท่านี้ก็ไล่พวกมันไปหมดได้แล้วจริงๆเลยนะกองโจรล่าสมบัติพวกนี้ยังคิดจะให้พวกเราไปเป็นมือปืนรับจ้างให้มัน โอเคทีนี้จะฮุบไว้คนเดียวใช่ๆนะเมื่อฮุบไว้คนเดียวทำไมต้องไปแบ่งคนอื่นจากพวกมันไม่สิอย่าใช้คำพูดแปลกๆดินักเดินทางพวกเราเป็นนักผจญภัยผู้พดุงความยุติธรรมเนี่ยใช่ละมั้งจะว่าไปไปมอนก็อยากรู้เหมือนว่าเขาขโมยของอะไรกันแน่ มาดูดิไปมอนมา ก้มมองเปิดโอ้โหมันเปิดจะชนหัวอยู่แล้วฮะหุ่นยนต์ฟองเตนเหรอเนี่ย เอามาทำไมอะคุณพี่ นี่มันจักรกลเครื่องรางของฟองเตนไม่ใช่เหรอแล้วพอดูดีๆเทคโนโลยีของฟองเตนนี่สุดยอดเลยนะส่งมาถึงที่นี่แล้วยังขยับได้ คำเตือนโหมดใช้งานผิดปกติโมดูลพลังงานผิดปกติรหัสอะไรก็ไม่รู้การตรวจสอบล้มเหลว คุณเบเลวิเล่เหรอตรวจสอบล้มเหลวตรวจสอบล้มเหลวล้มเหลวล้มเหลวทำลายล้างทำลายล้างทำลายล้างเอาฉันต้องเป็นคนหวานักเดินทางระวังนะ คุณเป็นจักรกลรุ่นเก่าเอ้ยรุ่นจักรกลรุ่นเขาเต็ดฮะ จักรกลต้องมีแบ่งรุ่นกันด้วยเหรอ แป๊บหนึ่งน้ำขอน้ำหน่อย มีน้ำแล้วอันติได้ อันติได้ฮะ ขออีกทีนึง
嘘はいけないね。
ถีบไปนี่ไงหลักฐานนำจับเข็มกลัดของสุภาพสตรีมาแล้วคุณกองโจรล่าสมบัติที่น่ารังเกียจกล้าขนของอันตรายอย่างนี้เลยเหรอ โชคดีนะที่ปิดเครื่องมันได้เนี่ย ไหนๆก็รื้อค่ายเขาหน่อยดิ มีอะไรบ้างอะ ตรงเนี้ย มีเล็กๆน้อยๆแถวนี้น่าจะเป็นแร่คุณ เห็นไหมล่ะ แร่จริงด้วย และนี่เป็นของ ไม่มีอะไรเลย นายมี ถ้านายจะมีแค่นี้นะ นี่แน่ แล้วนี่อะไรอ่ะ นี่มันเหมือนของแร่เช่นกัน โอ้โห โอเค ค่ายมันอยู่ตรงนี้นะคุณ นะคะ ส่วนจุดที่3เราว่าอยู่แถวนี้แน่เลย เพราะฉะนั้น teleport ไปกันคุณ teleport มาแล้ว ขออนุญาตวิ่งแล้วกันนะ น่าจะอยู่แถวนี้ปะ เราจำได้ว่าแบบเหมือนมีคนคุยกันเกี่ยวกับหลักฐานผู้ทรงความรู้อะไรประมาณนี้แหละ แถวนี้ แถวนี้ แถวเนี้ย เฮ้ย เจ้าเวลี่ ความลับนี้บอกแค่นายคนเดียวนะ เพราะว่าเป็นนายฉันถึงยอมนะ แต่ว่าหลักฐานผู้ทรงความรู้ไม่ใช่ของที่จะได้มาง่ายๆ ไม่ใช่หรอ นี่หรือเปล่า คุยสิคุณ หลักฐานของผู้ทรงความรู้หรือว่า พวกเธอเข้ามาทำไมอ่ะ เรากำลังคุยเรื่องที่เป็นความลับอ่ะ มันเบาะแสเกี่ยวกับสมบัติอันยิ่งใหญ่ของรีดมิลเลอร์ ถ้าคนอื่นได้ยินก็ไม่ถือว่าเป็นความลับแล้วไอ้หนู จริงด้วยฮะ ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็รวมทีมกันฮะ ผมกำลังกลุ้มใจเรื่องหาเงินทุนมาเริ่มต้นได้ไม่ครบอยู่เลย เดี๋ยวผมแล้วก็คุณคนนี้แล้วก็อีกคนที่บินได้ ทั้งหมด3ส่วนพวกเรา3คนคนละ500,000โมราพอดี อะไรนะ เจ้าวิลลี่ ไหนตกลงกันแล้วไม่ใช่หรอ ว่าเป็นความลับรับโทษความลับระหว่างเราสองคนที่ฉันบอกนายเพราะเชื่อใจนายอะ แต่ว่า 1,500,000 โมราเป็นเงินทุนที่เริ่มต้นสูงไปสำหรับผมนะ ถ้า 500,000 ก็ยังพอหามาได้นะฮะ และพวกเขาสองคนก็ดูจะมีเหมือนนักผจญภัยที่มีประสบการณ์ ถ้าเรารวมตัวกันเป็นทีมโอกาสสำเร็จจะไม่สูงกว่าเดิมหรอคุณ ฉันคาดหวังในตัวนายนะ แต่ในเมื่อพวกเขาเป็นคนที่นายมองว่าดีแล้ว งั้นฉันก็ยินดีที่จะคบค้าสมาคมด้วย แต่ว่านะเพื่อนที่บินได้คนนี้รูปร่างไม่เหมือนกับพวกเรา ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อย หวางมีของขวัญจะให้ไปม่อนเหรอ เพราะมันถูกสั่งขึ้นเป็นพิเศษไง เทียบกับสเตนโทนิกเวอร์ชันดั้งเดิมของนาตลานแล้ว มันสามารถปรับตัวเข้ากับผู้คนได้มากขึ้น เพราะงั้นเพื่อนที่บินได้ก็ใช้งานมันอย่างสบายใจเลยนะ ส่วนเรื่องราคาถ้าเป็นคนอื่นต้องจ่าย2ล้านโมลา แต่เห็นว่าเธอเป็นเพื่อนของเจ้าวิลลี่นะ งั้นฉันขายให้แค่1ล้านโมลาก็แล้วกัน 1ล้านเหรอ 500,000 โมลาถ้าไม่ขายฉันก็ไปแล้วนะ เป็นของขวัญเซอร์ไพรส์เลยนะไปม่อน ของขวัญตกใจมากกว่าเหอะ ก็นั่นน่ะสิคุณฮิดิบิ นี่ไงฮิดิบิ เจ้าตัวที่บินได้นี่เดิมทีผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าหล่อนจะมีประโยชน์อะไรอยู่แล้ว สเตรนโทนิกกับไม่จำเป็นต้องแบ่งให้หล่อนก็ได้ไม่ใช่หรอ เดี๋ยวฮิดิบิ เอ้าเธอคนที่หลอกในตอกชาไงตอนแรกก็ในตอกชาเหรอที่มาติดประกาศน่ะตอนแรกก็แค่อยากจะมาฟังเบาะแสเกี่ยวกับสมบัติแต่ไม่คิดเลยว่าจะมาเจอนักต้มตุ๋นแล้วยังมีเจ้าบือนี่อีกจะหลอกเรากับไปม่อนเราหลอกนักเดินทางกับไปม่อนนะมันไม่ง่ายหรอกนะจุ๊จุ ใครเป็นคนชั่วใครหลอกลวงเบาะแสนี่ของจริงนะสินค้าก็ไม่ได้ปลอมส่วนเรื่องราคานั้นมันเป็นการซื้อขายที่เต็มใจทั้งสองฝ่ายนี่ เจ้าตัวน้อยที่เอะอะโวยวายแบบเธออะสำหรับฉันเป็นสิ่งที่ทนดูไม่ได้ที่สุดเป็นพวกที่หลงตัวเองอย่างเธอเนี่ยแหละทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้มีฝีมืออะไรมากแท้ๆแต่กลับหน้าด้านมาอวดเบ่งอยู่ได้ เดี๋ยวคุณฮีดิบิ แกก็เหมือนกันในเมื่อเป็นเรื่องที่เป็นความลับแน่นอนว่าก็ต้องเข้ามาใกล้และพูดเบาๆสิแต่นายกลับส่งเสียงดังเรียกแขกไม่ได้รับเชิญสองคนนี้มาซะได้ตอนนี้ฉันหงุดหงิดมากทำให้ถ้าพวกเธอไม่ให้อะไรนะถ้าพวกเธอไม่ได้รับบทเรียนบ้างก็ต้องระงับความโกรธไม่ได้แน่เอาไปกินซะ เอาแล้วเราธาตุไม้
あなたも一緒に踊りたいの？
แย่แล้วคุณไม่เป็นไร
皆に祝福あれ。
ตีกันหน่อยมานาย มันเรางอกเงยกันเองตรงนี้นี่แหละ
一緒に踊りましょう。
เดี๋ยวขอลงไม้ไปก่อนไอโนะ
嘘。
ยังไม่พร้อม ไอโนะพร้อมหรือยัง เอา
4
เรายังต้องการมะเฟืองอยู่อีกปะเนี่ยหน่อยแน่เจ้าตัวแสบ แสบมากฮะแสบมา7 เมืองแล้ว <laughs> จะฆ่าแกงยังไงก็ตามใจเธอเดี๋ยวแปะมอนกับนักเดินทางไม่ทำเรื่องน่ากลัวแบบนั้นหรอกขอแค่ต่อไปไม่หลอกคนอื่นก็พอนะคุณน่ะ ถึงแม้จะเป็นเจ้าโง่แบบเวอรี่ เจ้านั่นหนีไปตั้งไหนตั้งแต่ไหนแล้วเนี่ยยังไงซะต่อเป็นเจ้าโง่แบบเขาก็ไม่ห้ามหลอกเหมือนกันวิพวกเธอนี่ใจดีจังเลยนะ ถ้าฉันได้เจอคนดีอย่างพวกเธอในซูเมรุบ้างก็ดีสิบางทีตอนนี้ฉันคงไม่ตกอยู่สภาพนี้หรอก พวกเธอจะไม่ถามเกี่ยวกับสิ่งที่ฉันเจอหน่อยเหรอ ถ้าจ่ายให้เรา2 ล้านโมล่าแล้วจะถาม เป็นเด็กที่ฉลาดซะจริง เฮ้ยช่วงนี้ทำมาค้าขายไม่ขึ้นเลยอ่ะบางทีคงถึงเวลาเปลี่ยนอาชีพแล้วมั้งฉันก็ไม่อยากถูกสมาคมการค้าวันนี้แต่เพ่งเล็ง นี่ถ้าคิดได้ตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องโดนอัดแบบนี้หรอกตอนที่ตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิตน่ะสุดท้ายแล้วมันก็ต้องดูต้องการจุดเปลี่ยนหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายก็ตามน้องชายแล้วก็เจ้าตัวเล็กที่บินได้ถ้าพวกเธอต้องการโอกาสก็มาหาฉันได้ทุกเมื่อเลยนะ ช่างมันเถอะไม่เอา <laughs> เขาทิ้งผ้าแพรแดงไว้ก่อนโบกมือลาจากไปเราก็เลยได้หลักฐานนำจับกลับมาเนาะคุณ หลักฐานนั้นจับน่าจะอยู่ในของ quest นี่ใช่ปะเราส่งไปแล้วอันนึง ผ้าซาตินอันเนี้ย เอกเช่นคำกล่าวในกวีโบราณของซูเมรุกล่าวเอาไว้ว่าโลกนี้มีผู้คนเต็มใจที่จะถูกหลอกโอเค <laughs> แล้วนี้โอ้โหอันนี้คือเข็มกลัดของสุภาพสตรีทำนองว่า หุ่นยนต์เนี่ยสวยมากทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับแต่เธอเขาก็คือหุ่นยนต์นะไม่ชอบให้คนอื่นออกคำสั่งเพราะฉะนั้นถ้าอยากไปพบหรืออยู่กับหุ่นยนต์ตัวเนี้ยต้องห้ามออกคำสั่ง ไม่งั้นจะเหมือนแมงเม่าที่บินเข้ากองไฟ แล้วทีนี้เราก็วิ่งกลับไปที่เรือธงยังไงล่ะสักครู่นะคุณกว่าจะวิ่งกลับไป <laughs> ขาลากกันพอดี เราก็เอาของมาให้คุณนักล่ารางวัลส่งแล้วมันต้องส่งทีละอันด้วยคุณ อ่ะส่งอันนึงก่อนดีมากรางวัลเป็นของคุณขอบคุณฮะนายเอาไปอีกอันนึงดิ อ่ะเสร็จแล้วเราก็น่าจะได้ achievement ไหมดีมากรางวัลเป็นของคุณ กล้องพิพากษายามเที่ยงวันขอบคุณฮะกล่องทุกกล่องก็จะเป็นของเรากล่องในเรือธง แล้วล่ารางวัลนี้ก็ จะยังอยู่ แต่ไม่อ่านแล้วก็ได้มีเรื่องของฮาร์กด้วยนะเรื่องล่ารางวัลไม่มีเป้าหมายต่อรอง ฮาร์กเมื่อหลายเดือนก่อนมีคนเห็นเขาอยู่แถวๆทางเดินอันว่างเปล่าแต่หลังจากนั้นก็ไม่มีข่าวของเขาอีกเลยอาจจะซ่อนตัวอยู่ตอนนี้ไม่มีโอกาสให้เขาถูกจับเท่าไหร่แล้วนอกจากว่าจะมีข่าวกรองมากกว่านี้แสดงว่าฮาร์กเดี๋ยวมาอัปเดตแน่เลยเรือธงโอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
一切なしだ。